มานะครับวันนี้มัดรวมมาให้แล้วถึง 2 คันสุดหล่อของเราโฉม All New นะครับ Toyota Revo 2.4 Entry นะฮะซ้ายมือของผมนะครับผมทะเบียนเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะฮะคันนี้เกียร์ธรรมดา 489,000 นะครับส่วนคันนี้เกียร์ออโต้ขวามือนะครับ 499,000 ต่างกัน10,000นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะฮะรีบดูคลิปนี้ให้จบวันนี้เดี๋ยวพาไปรีวิวแบบละเอียดทั้ง 2 คัน แกะลึกทั้งโครงสร้างนะครับริ้วรอยอะไรต่างๆนะครับวันนี้เดี๋ยวพาไปรับชมคันไหนเป็นยังไงบ้างนะครับผมติดตามไปดูต่อในคลิปเต็มได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ในช่องของเซลล์หนวดนะครับกระบะมือ2นะฮะพี่ๆท่านไหนหารถกระบะไว้ใช้งานนะครับติดตามช่องนี้ไว้ผมบอกได้เลยว่าไม่มีผิดหวังนะครับวันนี้มัดรวมมาให้แล้วถึง2คันนะฮะรุ่นเดียวกันโฉมเดียวกันนะครับปีไม่ต่างกันมากนะฮะคันนี้2คันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามีเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ด้วยนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับใช้งานแบบไหนในชีวิตประจำวันอยู่นะฮะ บอกได้เลยว่า2คันนี้ตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอนนะครับได้เป็นกระบะโฉม All New ด้วยนะครับแล้วที่สำคัญเลยเลขไมล์น้อยทั้งคู่นะครับสภาพการใช้งานเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าสวยสุดๆนะฮะซ้ายมือของพี่ๆนะครับผมเป็นตัว Toyota Revo นะครับผม 2.4 Entry นะฮะโฉมปี 2021 นะครับเกียร์ธรรมดานะฮะแต่เลขไมล์ 30,000 โลนะครับไมล์น้อยมากๆนะฮะใครที่ชอบใครที่สนใจนะครับผมบอกได้เลยว่ารีบติดต่อมา 064-843-6587 นะครับผมเซลล์หนวดหรือว่าเซลล์ฟิล์มทออโต้นะฮะยินดีให้บริการ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือนะฮะไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะครับผ่อนเริ่มต้นนะฮะ 8,700 บาทตลอดอายุสัญญาส่วนขวามือนะครับผมคันนี้ก็รุ่นเดียวกันโฉมเดียวกันเป็นตัว Smart Cab เหมือนกันนะครับแต่แตกต่างกันแค่เกียร์แค่นั้นเองเลยนะฮะคันนี้เกียร์ออโต้นะครับ 2.4 Entry นะฮะคันนี้ปี 2020 นะครับสภาพเนี่ยสวยคมกริบนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมพามาไล่เลียงนะฮะรายละเอียดตัวรถนะครับริ้วรอยร่องรอยฟังก์ชันการใช้งานนะครับเป็นยังไงบ้างสำหรับ2คันนี้วันนี้มาเจาะลึกให้ชมใครที่สนใจอยู่นะครับผมตามไปดูต่อให้ได้เลยนะฮะคันนี้เลขไมล์นะครับผม 90,000 โลนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มรีวิวจากคันเกียร์ออโต้ก่อนละกันนะฮะฟังก์ชันออปชันเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะฮะเลขทะเบียนนี้นะครับพี่ๆนะ9865 กรุงเทพมหานครนะครับสำหรับคันนี้นะฮะด้านหน้าชุดหน้าเนี่ยครับไฟไม่แตกต่างกันเลยนะฮะไฟใช้เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับสำหรับตัว 2.4 Entry นะฮะพี่ๆที่ ไม่ได้อยาก ได้ออปชันที่เยอะนะครับแต่อยากได้สมรรถนะดีๆนะครับตัว Entry ผมบอกเลยว่าก็เพียงพอแล้วต่อการใช้งานนะฮะ ตัว 2 คันนี้นะครับแตกต่างกันที่เกียร์แค่นั้นเลยนะครับส่วนเรื่องอุปกรณ์ออปชันฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับไฟเนี่ยใช้เป็นหลอดฮาโลเจนเหมือนกันและดูที่สำคัญเลยนะครับรถเข้าใหม่นะฮะกับรถชงแล้วคันนี้ชงแล้วนะส่วนคันนี้รถเข้ามาใหม่ยังไม่ได้มีการปรับสภาพนะครับผมจะให้เรียบเรียงรายละเอียดคัน พี่ๆท่านไหนสงสัยว่าทำไมคันนี้ดูใหม่กว่าคันนี้ทำความสะอาดสปามาให้ระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ก่อนส่งมอบเนี่ยทั้ง2คันนี้นะฮะถ้าพี่ๆสนใจ เดี๋ยวผมสปาขัดสีให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมบอกได้เลยว่าเก็บทุกรายละเอียดจริงๆนะฮะเนี่ยตัวไฟตัวอะไรต่างๆนะครับผมไม่มีริ้วรอยละอองน้ำเข้าหรือว่าแตกร้าวนะฮะรอยต่อตัวรถเนี่ยต้องแนบสนิทกันแบบนี้เลยนะครับนี่ด้านหน้านะครับชุดกระจังด้านหน้านะฮะตัว All New ก็จะได้เป็นโฉมเขี้ยวหมูป่าแบบนี้แล้วนะครับ ตัว Entry เนี่ยนะฮะก็จะไม่มีไฟตัดหมอกติดมาตรงเขี้ยวนะฮะส่วนตัวที่ขึ้นไปอีกอย่างตัว Mid เนี่ยตัว High เนี่ยนะครับเนี่ยด้านข้างตัวนี้ตัว Mid ตัว High ผมก็มีนะครับเนี่ยจะมีไฟตัดหมอกด้านล่างเห็นไหมล้อแม็กก็ลายไม่เหมือนกันนะครับนี่ประมาณนี้นะฮะใครที่ชอบรุ่นไหนแบบไหนอยู่นะครับผมติดต่อมาได้เลยผมมีให้ทุกรุ่นนะครับตัวกระจังด้านหน้านะฮะสีดำด้านนะครับแบบนี้เลยโลโก้ สีโครเมียมสวยๆนะครับกันชนนะฮะไร้ริ้วรอยการขีดข่วนนะครับไฟทั้งสองข้างเนี่ยต้องไม่แตกไม่ร้าวนะครับที่ทอโต้คัดมานะฮะรถต้องเป็นสภาพเกรด A เท่านั้นนะครับสภาพเกรด A คืออะไรนะฮะคือรถที่ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้มานะครับและดูตัวฝากระโปรงนะฮะพี่ๆนะ เดิมๆบางๆเสียงใสๆแบบนี้ให้พี่ๆสังเกตนะครับสันเหลี่ยมพวกนี้นะฮะต้องคมสวยนะครับสำหรับตัวฝากระโปรงนะครับหรือว่าตัวเป็นตัวกันชนด้านหน้าเองก็ตามเนี่ยมันจะมี สันเหลี่ยมคมมุมของตัวรถแบบนี้นะครับพวกนี้ต้องชัดเจนนะครับพี่ๆนะรอยต่อรถเนี่ยสำคัญต้องแนบสนิทไม่มีรอยแกะรอยห่างรอยอ้านะครับตัวซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อโป่งล้อเองก็ตามเนี่ยทำมาออกมาได้ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับรองรับกับล้อเนี่ยเต็มซุ้มล้อมากเลยนะครับแม็กนะฮะใช้เป็นขอบ 17 อลลอยนะครับสีเทานะฮะสวยมากโฉมใหม่นะฮะได้สีเทาไปแล้วแล้วช่วงล่างเนี่ยได้เป็นโช้คอิสระด้วยนะครับดิสเบรกนะฮะล้อด้านหน้าแล้วดัมเบรกด้านหลังนะฮะเบรก ABS ด้านหน้ามีมาให้ยางขนาด 265 นะครับทับ 65 R17 นะครับแล้วยางคันนี้ปี 2024 พี่ๆไม่ต้องไปหาเปลี่ยนเพิ่มเติมแล้วนะฮะ ซื้อกับผมนะครับเซลฟิล์มหรือว่าเซลหนวดออโต้เนี่ย จัดไปให้แล้วทั้งหมด 4 เส้นนะครับแล้วก็ดูตัวซุ้มโช้คตัวโช้คอัพนะครับเดิมแท้หมดเลยนะฮะรถที่ดีผมต้องบอกอย่างนี้คือรถที่เดิมนะฮะถ้ารถเดิมเนี่ยรถดีแน่นอนนะฮะดูกระจกนะครับพี่ๆนะ ปั๊ม Toyota มาแบบนี้คือกระจกเดิมเลยนะครับอันนี้คือกระจกเดิมนะฮะกระจกเดิมเขาจะมีปั๊ม Toyota มาแล้วคันนี้ติดฟิล์มให้ไปแล้วรอบคันด้วยนะฮะกระจกเปิดปรับพับไฟฟ้านะครับสำหรับกระจกมองข้างนะฮะเป็นสีโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวไปให้ในตัวนะฮะด้านข้างของเขานะครับเป็นโลโก้ Hilux มือเปิดประตูเนี่ยได้สีโครเมียมด้วยนะครับติดคันนี้ติดตั้งกันรอยมาให้ด้วยนะฮะกันทรงกันสาดติดมาให้พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาดูโครงสร้างก่อนแล้วกันนะฮะพี่ๆนะ นี่ด้านในก็จะกว้างแบบนี้เลย สำหรับ Smart Cab นะครับแล้วคันนี้ปูพรมมาให้แล้วรอบคันด้วยสีดำแดงนะฮะสวยจัดนะฮะพี่ๆนะดูโครงสร้างกันก่อนนะครับซื้อรถนะฮะผมเน้นย้ำทุกคลิปนะครับให้ดูโครงสร้างของตัวรถเป็นหลักนะครับโครงสร้างเนี่ยต้องสวยเป็นอันดับแรกนะฮะน็อตยึดเสา A เนี่ยพี่ๆสังเกตนะหัวน็อตเนี่ยต้องไม่มีรอยขันรอยขยับเลยนะครับน็อตยึดบานประตูเสา A เนี่ยต้องสวยมากแบบนี้เลย แผ่นเพจนะครับ scuff plate นะฮะบันไดเหยียบขึ้นเหยียบลงเนี่ยนะครับเขาก็ปั๊มมาอย่างดีนะฮะมีสีโครเมียมแล้วก็ปั๊ม Hilux Revo มาแบบนี้ อันนี้คือเดิมแท้เลย ตัวกลอนประตูตัวอะไรต่างๆนะครับผมนี่ไม่มีผิดไม่มีเพี้ยนนะครับแผงประตูได้สีดำแบบนี้แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะบุผ้ามาที่วางแขนพักศอกเนี่ยจะเป็นผ้านะครับสำหรับตัว Entry นะฮะเพียงพอต่อการใช้งานแล้วฟรีดาวน์ผ่อนแค่ประมาณ 9,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะครับ 8,900 9,000 ประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆที่เครดิตดีนะฮะสามารถได้รับดอกเบี้ยพิเศษไปอีกนะครับเริ่มต้นเนี่ย 2.79 เลยนะฮะแล้วพามาดูนะฮะโครงสร้างกันต่อนะครับตัวสปอร์ตเป็นอาร์คพวกนี้นะฮะโครงสร้างตัวรถพวกนี้นะครับต้องสวยแบบนี้เลยกลมสวยแบบนี้เท่านั้นนะครับถ้าไม่กลมสวยแบบนี้นะฮะผมสันนิษฐานได้เลยว่ารถมีประวัติมาแน่นอนนะครับแต่ที่ทอโต้นะฮะเราคัดแต่รถเกรด A รถสวยเท่านั้นนะครับถ้ารถมีประวัติมาเราไม่รับมาแน่นอนนะครับนี่เรา warranty ให้เลยนะครับบริษัทเรานะครับตั้งอยู่แยกมินบุรีนะครับซอยสุวินทวงศ์1/1นะครับพี่ๆท่านใดนะฮะสะดวกเดินทางเข้ามาดูรถ หรือว่าเข้ามาทดลอง test drive เนี่ยสามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับเซลล์หนวดทอโต้นะฮะเบอร์โทรด้านล่างนะครับ064-843-6587นะครับอ่ะเรามาดูกันต่อนะฮะน็อตเสาบีนะครับน็อตยึดประตูนี่ประตู cab นะครับเราดูเลยนะฮะ ไม่มีรอยขันไม่มีรอยถอดนะครับ mark สีเดิมยังอยู่ นะฮะสวยมากๆนะครับแบบนี้เลยนะฮะสีเนี่ยต้องเรียบเนียนเสมอกันสติกเกอร์คำเตือนนะครับตรงช่วง cab ด้านท้ายตรงนี้สติกเกอร์คำเตือนตรงนี้ต้องอยู่นะครับถ้าไม่อยู่ในสันนิษฐานได้เลยนะฮะว่าไม่เดิมกระจกเนี่ยต้องปั๊มเดิมหมดแล้วลำโพงมีมาให้4ดอกนะครับภายในรถด้านหลังก็จะเป็นเบาะ หนังแบบนี้นะฮะแล้วก็มีพนักพิงที่เป็นผ้าให้ด้วยนะครับ แล้วก็เครื่องมือนะฮะ เครื่องมือเนี่ยก็มีให้ครบใต้เบาะนะครับ แล้วก็กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังเนี่ยมีไปให้แบบครบๆด้านบนนะฮะผมก็ เป็นสีเบจนะฮะสีครีมนะฮะบนผนังบน ด้านบน ของตัวรถนะครับประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวคร่าวๆเดี๋ยวมารีวิวแบบภายในให้ละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับตัว Smart Cab นะฮะด้านท้ายเขาก็จะยาวกว่าตัว4ประตูนะครับทำให้การขนของนะฮะการแบกของบรรทุกหนักเนี่ยทำได้ดีกว่าตัว4ประตู พื้นที่การใช้งานนะครับการขนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเหลือเยอะๆแบบนี้เลยแม็ก liner นะครับผมเดิมแท้นะฮะไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักมาเลย แล้วขอแขวนเกี่ยวยึดนะครับให้มาฝั่งละ3จุดนะฮะครบเลยนะครับด้านหลังเนี่ยซุ้มล้อโป่งล้อเนี่ยค่อนข้างที่จะคมแล้วก็สวยด้วยนะฮะตัวแม็กเนี่ยไม่มีร่องรอยการขีดข่วนมาเลยนะครับคัสซีนี่ฮะเดิมแท้หมดคันนี้นะครับด้านหลังมีสติกเกอร์ Prerunner ไว้นะฮะตัวนี้ก็ สวยมากๆนะครับสติกเกอร์เดิมแท้เลยไล่ฟงไล่ฝ้านะครับหรือว่าจะเป็นไฟด้านหลังที่เป็นตัว All New เนี่ยก็จะเป็นไฟเลข 3 แบบนี้แล้วนะครับที่เป็นลาย Guiding LED นะครับนี่ สวยสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆมือเปิดเนี่ยได้สีโครเมียมไฟเบรกตัวที่3นะครับเป็นของสแตนเล่นะฮะกันชนด้านท้ายนะครับเป็นสีโครเมียมนะครับตัดสีดำด้านนะฮะสวยมาก ต้องบอกได้เลยว่าคันนี้สวยกริบจริงๆนะฮะเดี๋ยวพี่ได้รถปีใหม่ผ่อน 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ที่สำคัญเลยคือไม่ต้องใช้เงินออกรถนะฮะออกรถได้ทุกอาชีพนะครับผมนี่ มีบริการนะฮะจัดไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะครับถ้าพี่ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะครับผมบอกได้เลยว่ามีบริการส่งให้นะครับวันนี้มารีวิวแบบละเอียดนะฮะเหมือนพี่ๆนะครับมารับชมเองที่บริษัทเลยนะฮะนี่ตัวนงตัวน็อตนะครับผมให้ดูหมดนะรีวิวแบบละเอียดจัดเต็มนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจก็รีบติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะด้านใต้ตัวรถนะครับ ด้านล่างตัวนี้นะฮะก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่ให้นะครับแล้วก็ เราดูใต้ท้องนะฮะไม่มีรอยผุรอยอะไรทั้งนั้นนะครับแล้วก็โช้คอัพเดิมเพลาเดิมแหนบใช้ของเดิมนะครับท่อเดิมหมดเลยคันนี้รถสวยรถเดิมแน่นอนนะฮะสภาพนี่ยังกริบอยู่เลยนะฮะ ใครสนใจรีบเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูภายในนิดนึงนะครับสำหรับเกียร์ออโต้คันนี้นะฮะ แบบละเอียดยิบนะครับพี่ๆนะ นี่นะครับกุญแจได้เป็นแบบไขเสียบนะฮะแล้วเลขไมล์เพียงแค่ 90,000 โลเท่านั้นเองนะครับ นี่ไมล์ 90,000 นะฮะหน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู นะฮะ หน้าจอ touch screen นะฮะแล้วก็มีหน้าจอสี TFT ตรงกลางด้วยนะครับ สวยมากไมล์ 90,000 โลเท่านั้นเองนะฮะ ตัวนี้ก็จะมี เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ AUX นะฮะ Android Auto นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Smart Device Link เนี่ยได้หมดเลยนะครับ คอนโซลด้านหน้าเนี่ยเป็นสีดำหมดเลยพวงมาลัย multifunction นะครับผมนี่แบบนี้เลยปรับเสียงเพิ่มเสียงได้ที่พวงมาลัยเลยนะครับแอร์แบ็กมีให้ที่สำคัญเลยคือคันนี้นะครับผมมีกล้องบันทึกหน้าจอจากศูนย์ติดไปให้ด้วยนะครับนี่ความปลอดภัยแน่น ๆ แบบนี้นะครับแอร์เป็นแอร์ manual นะฮะแล้วก็เกียร์ออโต้นะครับสวยๆแบบนี้ปุ่ม Eco Mode Power Mode ครบเลยนะครับสำหรับคันนี้ก็ฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มผ่อนเพียง 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวพามาดูอีกคันหนึ่งแล้วกันนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูสภาพห้องเครื่องก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตมุดนิดนึงนะครับ สภาพห้องเครื่องก็จะประมาณนี้เลยหลังชงเสร็จนะครับสำหรับคันนี้นะฮะเครื่องยนต์ 2.4 นะครับดีเซลนะฮะบอกได้เลยว่าสวยสุดๆนะครับแล้วก็ใหม่มากๆด้วยนะฮะ คันนี้นะฮะโครงสร้างดีมากแผ่นเพจนะครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะฮะคานปีกนกทั้งซ้ายและขวาเนี่ยไม่มีร่องรอยการดัดการแก้มาเลยนะครับหัวน็อตเนี่ยกลมสวยมากๆไฟเดิมด้านหน้าเขาใช้เป็นไทยโคยโตะนะครับแล้วก็ตัวน้ำมันนะฮะก็ <laughs> น้ำมันนะครับของเหลวอะไรต่างๆนะฮะเดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดเลยนะฮะถ้ามันนะฮะ หมดอายุการใช้งานนะครับอันนี้ผมเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดเรื่องระบบไฟนะครับผมเช็คให้หมดนะฮะน้ำยา coolant อะไรต่างๆนะฮะจัดการให้ดูแลให้อยู่แล้วนะครับพี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงได้เลยนะครับเรื่องฝากระโปรงนะครับตัวนี้เราก็สำคัญเหมือนกันนะครับน็อตยงน็อตยึดนะครับต้องดูหมดนะฮะ แล้วก็แผ่นกันความร้อนนะครับรูระบายอากาศฝาโปร่งซีลยางนะครับพวกนี้ต้องดูหมดเลยสปอตเม็ดอาร์คนะครับกลมสวยแน่นอนนะฮะรอยนะฮะพวกสันเหลี่ยมคมพวกนี้นะครับต้องคมแบบนี้เลยนะไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะครับรอยดัดแก้นะครับสภาพประมาณนี้เลยสำหรับคันนี้ก็ 499,000 นะฮะฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับเอาเรามาดูตัวซ้ายมือกันนะฮะซ้ายมือเนี่ยเหมือนกันหมดสเปคเดียวกันหมดอ่ะขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้พอดีสายเข้านิดหน่อยนะฮะเรามาต่อกันกับคันนี้นะครับผมเลขทะเบียนนี้นะ4672นะครับแต่ป้ายทะเบียนเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะครับ เหมือนกันหมดเลยฟังก์ชันการใช้งานนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันรายละเอียดตัวรถคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสภาพแรกเข้านะครับยังไม่ได้มีการชงนะฮะอาจจะมีร่องรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็เป็นธรรมชาติของรถยนต์มือสองแต่ว่านะฮะเดี๋ยวผมเก็บงานให้อยู่แล้วนะครับตัวยางตัวแม็กนะครับผมคันนี้แม็กเท่ากันขอบเท่ากันหมดเลยขอบ17นะครับแต่ว่าคันนี้ได้ยางปี 23นะครับส่วนคันนู้นเกียร์ออโต้ได้ยางปี 2024นะฮะอารมณ์ก็จะประมาณนี้นะฮะเรามาดูกันนะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถนะฮะรอยขอบรอยอะไรต่างๆนะครับทุกอย่างเนี่ยใสเหมือนกันหมดเลยสภาพแรกเข้าต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ 489,000 ราคาต่างกันพันเดียวแล้วคันนี้ไมล์ 30,000 นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะฮะใครที่ชอบนะครับไม่อยากขับเกียร์ออโต้อยากขับเกียร์ธรรมดาเอาไว้ลุยนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับต่างกันนิดเดียวแต่คันนี้ได้ปีใหม่กว่าปี 21 คันนี้ก็ปี 20 เหมือนกันแต่ว่าจดทะเบียนใช้งานเนี่ยปี 2021 นะครับประมาณนี้ไฟเนี่ยไม่แตกไม่ร้าวเหมือนกันกระจกเดิมแท้เหมือนกันนะครับ รับประกันให้เลยนะฮะบอกได้เลยว่ารถดีรถสวยแน่นอนที่ไม่มีคือไม่มีตัวนี้นะฮะกันรอยนะฮะกันรอยที่ติดเพิ่มมาแล้วก็กันสาดนะครับที่ไม่มีมาเลยนะฮะส่วนภายในออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับเบาะผ้าสีดำเดินด้ายสีขาวด้านหลังนะครับผมเป็นเบาะหนังนะฮะแบบนี้นะครับนี่ก็ยังไม่ได้มีการเก็บงานเก็บสภาพแต่ดูให้ดูหัวน็อตนะครับพี่ๆนะ หัวน็อตไม่มีรอยขันรอยไขมาเหมือนกันนะครับผมคันนี้บอกได้เลยว่าเกรด A คัดสวยนะฮะสภาพเนี่ยโอ้โหกริบเลยเลขไมล์ 38,000 โลแล้วที่สำคัญไมล์น้อยต่างหากสำหรับคันนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะฮะเกียร์ธรรมดามี Eco Mode Power Mode เหมือนกันหน้าจอใช้เหมือนกันนะครับหน้าจอทัชสกรีนเหมือนกันเชื่อมต่อ Smart Device Link ได้นะครับประมาณนี้เลยนี่สวยๆแบบนี้พี่ๆนะฮะรายละเอียดตัวรถถ้าพี่อยากชมเพิ่มเติมนะครับหรือว่ามันไม่ชัดเจนนะฮะติดต่อมาได้เลยนะครับผมเบอร์โทรด้านล่าง064นะครับ843 6587นะครับผมเซลล์หนวดทอโต้นะฮะยินดีให้บริการนะครับตัวแม็กตัวยางพวกนี้ไร้ริ้วรอยนะครับพี่ๆนะนี่ไฟท้ายเลข3เหมือนกันนะครับแล้วดูแม็กไลเนอร์อันนี้สภาพแรกเข้านะครับพี่แม็กไลเนอร์เนี่ยโอ้โหสวยมากไม่มีล้มนะครับสันเหลี่ยมคมมูนูนเนี่ยมีครบเหมือนกันหอแขวนเกี่ยวยึดนะครับข้างละ3จุดนะฮะและที่สำคัญเลยน็อตฝาท้ายนะครับไม่มีชนมานะครับพี่ๆสังเกตดูนะครับใหม่มากๆไฟไม่แตกไม่ร้าวนะฮะยางอะลงยางอะไหล่นะครับมีให้ครบเหมือนกันนะฮะนี่ ด้านท้ายสวยๆแบบนี้นี่ก่อนชงนะครับ เดี๋ยวหลังชงเนี่ยผมบอกได้เลยว่าแทบไม่ต่างอะไรกับรถใหม่ป้ายแดงเลยนะฮะสวยมากๆนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,700 นะครับสำหรับคันนี้นะฮะคันนี้ผ่อน 9,000 ต้นๆนะครับคันนี้ผ่อน 6,700 6,800 ประมาณนี้เลย ถ้าพี่เครดิตดีอาจจะผ่อนถูกลงไปกว่านี้อีกนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดูสภาพห้องเครื่องนะฮะจะเปิดให้ดูละสภาพห้องเครื่องประมาณนี้เลยนะครับรายละเอียดตัวรถนะฮะรอบคันเนี่ยไม่มีรอยชนหนักพลิกคว่ำมานะครับคันนี้ผมรับประกันให้ได้รอยขนมงขนแมวเล็กๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวผมขัดสปาให้นะฮะ อ่ะขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ นี่คันนี้คือสภาพแรกเข้าเลยก่อนชงนะครับ แล้วพี่ๆดูนะสังเกตนะครับผมเครื่องยนต์ใหม่มากนะครับฝาโครงฝาเครื่องหัวนงหัวน็อตพวกนี้นะฮะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขันนะครับฝาเครื่องไม่เคยแกะนะครับแล้วก็ของเหลวอะไรต่างๆเนี่ยผมเปลี่ยนให้หมดอยู่แล้วนะครับคอกรองอากาศนะฮะพวก วัสดุสิ้นเปลืองอย่างหัวทงหัวเทียนนะครับผมผ้าเบรกผมเช็คให้หมดน้ำมันคงน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อะไรต่างๆนะครับดูแลให้นะฮะแผ่นเพจอะไรพวกนี้นะครับอยู่เดิมเหมือนกันหมดนะครับโครงสร้างดีมากนะครับฝาโปร่งไม่เคยถอดเหมือนกันนะครับประมาณนี้นะฮะพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ2คันนี้นะฮะติดต่อมาได้เลยนะครับ 064-843-6587 นะครับผมเซลล์หนวดทอโต้ยินดีให้บริการนะครับเข้ามาแวะเวียนเข้ามาพูดคุยกันนะครับถามรายละเอียดกันได้นะครับไม่ซื้อไม่ว่านะครับผมบอกได้เลยนะครับขับมาลอง test drive นะครับหรือว่าทดลองขับกันได้นะครับที่บริษัททอโต้นะฮะมาไม่ถูกก็ติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะจะเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ